ขอดูก่อนเฮ้ยนี่ไงบิวว้าวกูเจอบิวแล้วบิวอยู่นี่โอ้ดูเหล็กฮะเอ้ยดูดูอะไรดูอะไรดูดูน้ำมัน
ลบลบลบพี่ลบพี่เบนลบลบออกมาออกมา
เดี๋ยวพึ่ง ว้าย โอ้โหใครกูอินหน่อยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสติมีครรภ์ควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดู
เอาละครับก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกที่ทุกคนทุกท่านทุกที่กันด้วยนะครับอ่ะก็วันนี้ก็เป็นวันที่ลงคลิปสุดท้าย แต่ก็ไม่ท้ายสุด ก็วันนี้ก็จะมา raid บ้านหลังสุดท้าย แต่ก็ไม่ท้ายสุด แต่ก่อนที่จะมา raid บ้านหลังนี้ใช่ไหมผมทำลูกบ้องตก ลูกบ้องอ่ะคือลูกบ้องอยู่ในตัว ประมาณหนึ่งแถว แล้วประมาณยี่สิบลูกเออลูกบ้องในตัวยี่สิบ แล้วก็ ซี โฟ สี่สิบ อ่าไอ้ไม่ใช่ ซี โฟ เออ ซี โฟ เออ ซี โฟ ประมาณสามสิบแล้วก็ไดสี่สิบถังสี่สิบเออแล้วผมก็บักใต้ดินคือรถมันอยู่ใต้ดินคือผมไปขี้มาเว้ยแล้วแล้วผมอ่ะค้างเกมไว้แล้วผมว่าเอาโทรศัพท์อ่ะใส่ใส่กางเกงพอผมเอาโทรศัพท์ใส่กางเกงใช่ไหม ไอ้เหี้ยแล้วแล้วอยู่ดีๆอ่ะแม่งขึ้นแม่งขึ้นปล่อยตัวแม่งขึ้นปล่อยตัวตายเว้ยเออแล้วผมก็อยู่ใต้ดินแล้วแล้วก็คือว่าเสียเสียของ raid ไปฟรีๆเลยอ่ะก่อนหน้าที่ผมจะมา raid อ่ะเออผมก็บอกไอ้ต้นว่าต้นน้องพี่จะไป raid นะแต่ไอ้ต้นอ่ะมันไม่เคยเข้าดิส มันเคยเนี่ยมันเคยเข้าดิสแต่ว่าเข้าดิสจังหวะสำคัญเอออย่างชิงเหรียญอย่างอะไรแบบเนี้ยเออมันจะเข้ามาฟังอย่างขึ้นจะขึ้นฮอมจะเข้ามาฟังแต่ถ้าเกิดว่าไม่สำคัญนะมันจะไม่เข้าดิสมันจะเป็นคนที่ไม่เข้าดิสมาฟังใครเออมันก็จะพิมพ์เอาแล้วมันก็ชอบส่งติ๊กเกอร์สังเกตได้ในคลิปอะลองลองไปหาดูเออเวลามันคุยกับผมมันจะมันจะพิมพ์เอ้ยมันจะไม่มันจะพิมพ์มันจะไม่มันจะไม่พูดเออ ก็ผมบอกมันต้นไม่ต้องฟาร์มแล้ววันนี้พี่จะพา raid มันก็ส่งสติ๊กเกอร์ยิ้มแล้วมีรูปหัวใจขึ้นตึ๊บ พอพอพอส่งยิ้มรูปหัวใจขึ้นทีเนี้ย <laughs> พอแล้วพอผมไปขี้แล้วผมเอาโทรศัพท์ใส่เกงใช่ปะแล้วแล้วตัวผมอะ แม่งตกเข้าไปใต้ดินอะแล้วลูกบ้องอะแถวนึงอะเออก็เกือบก็มันแถวกว่ามันยี่สิบอะมันยี่สิบกว่าลูกอะเพราะผมมีเอ้ย เยอะกว่านั้นอีกมั้งผมจำไม่ได้แล้วเยอะอะเออเยอะเยอะกว่าแถวนึงอะเออก็ผมพกไปอะ แล้วก็ ไอ้ทายก็พกคือผมไอ้ทายจะพกไปคนละครึ่งครึ่งนึงอะสมมติว่าถ้ามีเต็มกล่องผมก็พกครึ่งนึงไอ้ทายก็พกครึ่งนึงอะเออแล้วครึ่งนึงอะตกหมดเลยของผมอะและซีโฟไอ้ทายมันจะไม่พกมีแต่ผมมาพก แล้วจังหวะที่ของมันตกไปใต้ดินใช่ไหมพอจังหวะของมันตกไปใต้ดินอะเออ ผมก็พิมพ์บอกไอ้ต้นไงต้น ไม่ได้ raid แล้วนะ พี่พี่ทำพี่พี่ทำของ raid ตกมันทำหน้าตกใจเว้ยมันส่งสติกเกอร์ตกใจใส่ผมเว้ย <laughs> มันบอกมันบอกว่าใครแล้ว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  แล้วทำไงดีพี่เออแบบมัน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 จะร้องไห้อะ <laughs> มันกลัวไม่ได้เหรียญอะ โหน่าสงสารจัดเลยอะเออผมก็เลยแบบ เฮ้ยเอ้ยจะเอาไงดีวะเนี่ยของเหลือแค่นี้แล้วจะ raid ได้ไหมเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูเป็นบ้านมันก่อนว่ามันใช้เยอะขนาดไหนก็เลยให้ให้คนในบ้านอ่ะเออคราฟของอะไรเงี้ยคือเตรียมพร้อมรอเลยรอ raid เลยเออพวกมึงต้องรอ raid เออพวกมึงต้องเตรียมพร้อมรอ raid เลยเพราะเดี๋ยว เออเดี๋ยวของพร้อมปุ๊บเดี๋ยวทีนี้ raid เลยทีนี้กูจะไม่ขนลูกบ้องแล้วเดี๋ยวกูตายอีกอะไรเงี้ยเออ พอคุยอะไรกันเสร็จปุ๊บก็เลยไป raid แต่ไอ้ต้นอ่ะมันนอนแล้วเออก็เลยไป raid ไปเจออุปสรรคก็คือว่าป้อมปืนอ่ะเขาก็พอเยอะอะเยอะเยอะมากอ่ะก็เยอะอ่ะเออถามว่าเยอะไหมเยอะนะเออก็ไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes.
ไหนดูซิไหนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ครับกล่องก่อนพี่ครับกล่องก่อน
ที่ผมสามแถว
ไอไอบิวบิวมันอยู่ไหนหูยของเยอะยอดเลย แล้วทำไมเหล็กไฮมีร้อยเก้าสิบเองอะ ฮะ โหน
จนไงมันจนไง
ร้อยเนี่ย
มีเท่าไหร่นะ
ดูกล่องนี้ใครมีเหล็กบ้างอะเอากล่อง
กูลังครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะได้อะไร
หูเหล็ก
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เหล็กเลยเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่ปืนเยอะจริงว่ะอุ้ยสุนแดงทั้งนั้นเลย
เยอะเยอะมากพี่โคตรเยอะเลย
เนี่ยเหล็กอยู่เนี่ย
แตกไวเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาปืนเก็บใส่กล่องกัน
บิวบิวบิวมันหา
กูหาไม่เจอ
ผมคานมาปุ๊บเจอเชเจอวิวเลย อุ้ยนั่น อ่ะหาระเบิดกันนะ
ไอจีนไอจีนไอมันบอกพวกไอจีนแล้วว่าว่ามันแตกแล้วบอก bye bye โอเคเฮ้ยไปบอกมันโอเค noob เหี้ยเลย
ยิงบ้องของพี่ไปเท่าไหร่
เฮ้ย powder powder ดูดิ
powder คืออะไร
กันพระโอฐานกัน powder
กำฐานไงพี่ powder ใช่ไหม กำฐานใช่ไหม
ไม่ใช่กำฐานยิงปืน
Window หน้าต่าง เป็นไงโธ่มึงคิดว่ามึงเก่งคนเดียวนี่ซันเฟอร์ไอสัตว์ ห
กันว่า
ู ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไหน กำกำดิบ
iron iron iron
ไอรอนไอรอน
เฮ้ยเดี๋ยวรื้อทีละอย่าง
ไอรอดอีกอะ
เอาใส่กล่องใส่กล่อง
อันนี้มันไม่มีอะไรละมีแค่เนี้ย
เออใครวางใครวางกักผม
หลักๆ
ฮะ
ผมบอกไม่ได้
หมุนหมุน
หมุนเอาดิ
อุ้ยอุ้ยพี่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 มาดูตรงนี้
ไหน
ไหนสิ
ปีนขึ้นมาดูปีนขึ้นมาดูปีนขึ้นมาดู
อ๋อเห็นแล้ว
ไหนอะ
เห็นแล้ว
อุ้ยเอ้ยไม่ใช่กล่องนั้นนี่กล่องใหม่ พอได้
กล่อง powder ไงกล่อง powder
powder
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หน้าต่างพี่อันนี้ window
เออ window ก็บอกอยู่กล่อง window โธ่
เรื่องผมไปดูชั้นบนกัน
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ลูกว่าวเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือเยอะยิงไปหน่อยเดียวเอง
อ๋อชุด ชุดไฮมันเท่าเราเลยนี่ว่าชุดไฮมันนะ
ชุดไฮมันเท่าเราเลยไง
เออ
ก็เท่าเราดิก็เรายิงมันได้ ก็กูยิงมันได้ชั้นบนน่ะไปดูเตาอ่ะเอาเตามาดูดิมีอะไรไหม มันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะโอ้แต่ป้อมเอเคเยอะจริง เอารวมรวมรวมขนไม่ได้ขนไปทีละชั้นนี่ กูมอบบิวให้ไม่ได้ไม่มีชื่อไอ้เหี้ย
อู้หูหูหูเนื้อ
เดี๋ยวบ้อง
เนื้อเหี้ยอะไรนี่
เออ อ่ะอาจ
ป่านนี้ป่านนี้เป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว
อาจอาจจะใช่อาจจะใช่ มา
ได้ใช้ ซี โฟ บ้างวะใช้ไปสิบลูก
ใช้ใช้ไปสิบสามลูก ซี โฟ ซี โฟ ใช้ไปสิบสามบ้องใช้ไป หกลูกเออแค่นั้นน่ะห้าลูกหกลูก ยิงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บ้องไม่ใช่ใช้ อ่า
สามสิบลูก
บ้องใช้ไปประมาณไม่ถึงสิบห้าเออไม่ถึงสิบสามอ่ะ
ซีโฟสามสิบ หลบ
บ้องใช้ไม่เยอะ
หลบหมู
เออบ้องใช้ไม่เยอะ
ผมยิงไปสี่ลูกอ่ะยิงติดพี่ลูกหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าเข้าในนั้นอีกสามสี่ลูก
กูยิงติดตัวเองลูกหนึ่งกูเป็นเหี้ยอะไรยิงบ้องกูเล็ง
ประมาณสิบสิบลูกอ่ะประมาณสิบกว่าสิบนิดๆอ่ะ
กูดูแล้วนะว่ามันไม่โดนอ่ะกูก็ยิงมุมเดิมแม่งเสือกโดนตัวเอง
ผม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 คิดว่าจะไม่โดนโดน
น่ะเห็นปะเออมันมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยกูไม่อยากขนบ้องว่ะดูดำดินอีก เหี้ยกูกลัวว่ะ
ไม่จมแล้วครับ
เหี้ยเอ้ยขนบ้องเอามาเดี๋ยวต่อแล้วใครเอากระสุนในเคมาใส่วะมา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 ไปไป
แล้วเลทเลทบ้านไหนอ่ะ
เลดบ้านบอมต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนของเสร็จ
โอ้ย
บอมบอมล่างเหรอ
ไปไปเลดต่อ เร็วเร็ว
บอมล่างใช่
เอาเดี๋ยวขนของขนของไปใส่แคมป์เราก่อน เร็วเดี๋ยวมันจะย่อยบ้านเนี้ย ขนขนของ raid อ่าคนที่เหลืออยู่ขนของเลขนของ raid มาตามมา ขนของ raid ให้หมดแล้วตามมามาขึ้นรถก่อน เร็วเร็วขนของ raid แล้วมาขึ้นรถก่อน
ผมต้องพกอะไรไปบ้างไหมเนี่ย
เอาของ raid มาอย่างเดียวอะตอนเนี้ย เอาเอาเอาของของไว้ในบ้านหลังนั้นอะของไว้ในบ้านหลังนั้นไอ้ทายไม่ต้องรื้อ เอาของไว้ในบ้านหลังนั้นเดี๋ยวให้ขนของกลับบ้านเรา เหลือแต่ป้อมปืนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวของ raid เอาไว้ในแคมป์เออหยิบมาให้หมดเลยของ raid อะหยิบมาให้หมดเลยไปใส่บ้านหลังนั้น ไปใส่บ้านแคมป์เราอะ แล้วก็เดี๋ยวกำพวกอะไรพวกเนี้ยเออพวกปืนพวกกำพวกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกทีมหนึ่งมาขน
แม่บ้องแม่บ้อง
เอาแต่ของ raid ไปก่อนเราอะเดี๋ยวจะได้เราจะได้ไป raid ต่อสี่คนอะ เข้าใจไหม อย่าลืมเอาเตียงไว้ด้วยนะขึ้นรถ ท้ายมาเร็วมาระเบิดมาระเบิด
ผมยังผมเหรอเลทยังเลทยัง
เนี่ยมา เอาอีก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 รอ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 
เลทยัง
รอกันรอกันอ่ะ สิบสอง มา ครับบิวนะครับบิวนะทุกคนครับบิวนะ เดี๋ยวเล่นพร้อมกัน เอาเอาบิวที่อยู่ใกล้บ้านมันมากที่สุดอะสี่อันเนี่ยมั้งอย่าเพิ่งนี่รอเพื่อนก่อน เฮ้ยมันปิดป้อมปืนปะวะ
ปิดปิด
ปิดแล้วเลดกึ่งออกก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเลดกึ่งออกก่อนก็ได้
ได้ได้ก็แปะเดี๋ยวได้หกลูกอ่ะพี่ลองแปะดิพี่หกลูกยัง
ไม่อะมันต้องมันเหลืออีกหน่อยเดียว เลดเลยเลดเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ผมว่า บิว
บิวทุกอันเลย
ไอ้บิวไม้บิวไม้มันใกล้ตัวบ้านไปวะ
แปะบิวกันได้เปล่าบอกดิ แปะบิวได้เปล่าทาย
ได้ได้
แปะได้ใช่ไหม มอบมอบมอบ พี่ก็แปะได้ มันเปิดมันปิดป้อมมันปิดป้อมมันปิดป้อมปืนแสดงว่ามันออน มึงพากูมา raid ตรงหนามเนี่ยนะ
ไม่เห็นเลย
เว้ย
มีทุกทางมีทุกทางอะ
อืมมีทุกทาง
ลบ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 จะเอาตรงกลาง เออแปะไปเลยของเราเหลือ โอ้ยมันออฟไลน์ เก็บหมดครับเก็บหมดครับ เก็บหมดครับคนเดียว ยิงกล่องกัน
เฮ้ยเจอฮ่องฮ่องกงอ่ะฮ่องกงฟุตอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
หุยซีโฟ หุย
ฮ่องกงฟุตอ่ะคันตังนิ้วปืนนิ้วเท้า
อยากเห็นนะ โอ้ย
ฮ่องกงฟุตไหนวะ
เนี่ย
เอ้ยคุมนอกคนนึงคุมนอกคนนึง
ยิงนะยิงนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเกะกะขวางกู เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรแหลกอะ ยิงดิยิงดิหนูยิงดิ
ไม่ไม่โดนก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรอกูรอกู เอา
เอายิง
โหติดนะเนี่ย ยิงมุมนี้ ไอ้ทายจะโดนมึงนะไอ้สัส
ไม่กระตุกกระตุก
เอาดิยิงยิงยิง
ยิงครับ
จะโดนกูปะวะเอาเอายิงเลย กูว่าแล้ว ยิงเลยยิงเลย
โดนอะไรไม่โดน
ยิงยิง พอพอพัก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 
เอา ทำไมโดนผมวะ
เออก็น่าดิ ชุบมันดิชุบมัน
ยิงไดมาอยู่
ชุบชุบชุบได้บิวแล้วเราเลือกดิว่าเราจะเอาอะไร เอ เค หรือ เอ็ม สี่ และหรือ คิว บี
ก็คือ
อันนี้ คิว บี ดีกว่า
ตอบมาเลย ตอบมาเลย
มีเลข
เอาแล้วมันไม่เปิดป้อมปืนวะไม่เข้าใจว่ะ
เฮ้ยมีหัวไฮด้วยอ่ะ
ใช่เหรอเกิน
เออ
ไหน
ในตู้อะในตู้อะ
เออจริงด้วยจริงด้วย
เฮ้ยหัวหายหายไปหนึ่ง
หัวหายไปอีกหนึ่ง เหลือเดียวเอว
ร่างสุดท้าย
โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านนี้มันพกมันมีหัวหายค่ะหาตั้งนาน อยู่บ้านนี้นี่เอง เป็นเป็นบ้านที่พี่เจอนะบ้านหลังเนี้ย
ผมบอกแล้วต้องใช้ดวง ใช้ดวง ใช้ดวง จี เอ็ม จี เอ็ม
บ้านหลังนี้เป็นเป็นบ้านที่พี่เจอนะ ไม่พูดเยอะ
ใช้ดวงจี ใช้ดวงจี
โอ้ยศูนย์ เอ เค แดงเอามาเล่นดิครับรออะไรอ่ะอำนาจเดวัน
ก็หลักๆก็มีแค่สองหลังเนี้ยที่ปะทะกันอยู่ทุกวันเนี้ย
ต้องต้องได้เหรียญ
แต่มันยังมีชื่อไอ้นั่นอยู่
ออยมึงยิงใครอ่ะ
โอ้หมูแม่งติดรถ
มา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 
หมูไล่ขวิดรถไอสัตว์มึงก็ขับรถหนีมาสิ
ไอ้เหี้ยข้าวพุ่งเลยหมูขึ้นรถ
โอ้โห
หมูมันติดในรถมันบั๊ก
หมูเข้าไปอยู่ในรถว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยข้าวพุ่งเลย
raid กันเลยบ้าน เอฟ ซี ไม่อยาก raid raid เลยบ้าน เอฟ ซี ไม่อยาก raid raid กันเลย เอฟ ซี ถ้าเป็น เอฟ ซี พี่พี่ไม่อยาก raid หรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า พี่ไม่อยาก raid เออ
ไม่เดี๋ยวมัน dislike มึง
เดี๋ยวมันดับแดดน้ำตา
เฮ้ยมันโดน raid แล้วมันโดน raid แล้วมันโดน raid แล้ว มันโดน raid แล้ว มันโดนใคร raid วะเออมันโดน raid แล้ว ดูดิข้างบนโบเลยอะ ว้าว
ถึงว่า แต่ชื่อยังอยู่ในบ้านอยู่เลยนะ
ใช่เหรอ
มั่วพี่เว้นน่ะ
ก็มึงดูดิ
ไอ้ไอ้มึง raid มึง raid ไปดิมึง raid ไปดิไม่ต้องให้เว้น raid มันเป็นห่วง เอฟ ซี
ต้องเป็นองค์ของ เอฟ ซี อยู่แล้ว
เนี่ยเพดานจะพังอยู่แล้ว
แล้ว
โอเค
มีไดเอาวะ
ถ้าค่ะ แต่ว่าแต่ว่าจะไม่มีไม่มีการเอาแม่บ้องไปให้แม่ง
อ่ะแปะเลย แปะ
ไม่มีไดอ่ะ
เออแปะซีโซเลย
ยิงลูกบ้องดีกว่าไหมถ้าจะแปะ
เฮ้ย
เออเอาลูกบ้องยิงไปดิก็จบ
ไม่แตกหลังแตกนะ
ถังเลดเงี้ยน่ะเปลืองถังทิพหาย
แน่นอน
ซีโฟยิงเลยไอ้บ้องยิงเลย
เฮียยศเยอะอะเยอะอะ
บ้องยิงเลย
ไหมพี่ลูกบ้องไหม
เออยิงเลยยิงเลย
ลูกบ้องยิงไปเลย
เอาไปยิงหอดิว่องอ่ะ
โอ้โหยิงฮอกูวันนั้นกูลองยิงแล้วมันหลบได้ฮออ่ะ พอ
เฮ้ย
เฮ้ยเจาะเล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 ยเอาบ้องเจาะเลย โหเออเออเปิดเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดหน้าเค้กก่อน
เปิดเปิดเปิดไงเปิดเปิดแม่นะ
เออเปิดหน้าเค้กก่อน เออเปิดหน้าเค้กก่อนเฮ้ย
เอ้าไอ้เคียไม่แตกด้วย
โหอะไรกันเนี่ยมาเดี๋ยวพี่ช่วยยิงลูกนึงก่อน พี่เปิดก่อนแล้วเพื่อเองตามมันจะได้ไม่ขึ้นชื่อพี่เฮ้ยเดี๋ยวนะเพดานมันจะพัง
มันขึ้นชื่อนะ
เพดานมันจะพังไอ้เหี้ย ยิงเลยยิงเลย กระโดดยิงเอาก็ได้
กดยิงเอาก็ได้
ปังบังบุง เฮ้ยไอสัตว์ประหลาดโจมตีไอชอช้างอ่ะ
เออที่ไหนวะ
แสดงว่าชอช้างมันฟาร์มอยู่แน่เลย เฮ้ยหลบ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 พอก่อนพอก่อน
เอ้า
เอา ง่วงก็ไม่บอก
วูบดิวูบ
เฮ้ยเอา
โอ้โห
อ๋อ
ยิงนะ
เนี่ยบิวอ่ะยิงเจาะต่อเจาะต่อเฮ้ย
ขึ้นก่อน
เฮ้ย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  ขอดูก่อนเฮ้ยนี่ไงบิวว้าวกูเจอบิวแล้วบิวอยู่นี่ โอ้ดูเหล็กฮะเอ้ยดูดูอะไรดูอะไรดูดูน้ำมัน
ลบลบลบพี่ลบพี่เบนลบลบออกมา
เดี๋ยวพึ่ง ว้าย
มา
โอ้โหให้กูอินหน่อยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
แต่ละคนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ได้ให้กูกำลังอินอยู่
อู้แต่ใครหมื่นหนึ่ง
โอ้โหดูดูอะไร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 เหล็กขายหมื่นหนึ่งเหี้ยร้อยเดียว ดูอะไรอะไรเยอะจริงอะไรเยอะจริง โอ้ดินปืน โหไปงั้นเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรละ
ไอ เอฟ ซี บนเขามึงอะไปยัง
เออ เอฟ ซี บนเขาอะไปดู เอฟ ซี บนเขาก่อนเป็นห่วงมา
บนเขาแตกแต่ต้นเธอแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อ่าทุกคนก่อนที่จะไปดูอ่าไอ้ต้นได้เหรียญใช่ไหมเออมันจะมีเรื่องอยู่เรื่องนึง อ่าเดี๋ยวแต่ว่าในคลิปอ่ะตอนที่ผมอัดอ่ะตอนที่ผมอัดนะที่ก่อนที่จะขึ้นฮอผมอัดไปแล้วแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เข้าใจให้ไปดูหลังคลิปที่ขึ้นฮอแล้วนะพอทุกคนดูหลังคลิปขึ้นฮอแล้วทุกคนจะเข้าใจคือผมจะอธิบายทั้งหมดหลังคลิป ตอนขึ้นฮอคือขึ้นฮอจบไปแล้วได้ได้เหรียญได้อะไรแล้วก็จะอยู่ท้ายคลิปสุดเลยแล้วทุกคนไปดูนะครับว่า เออทำทำไมผมถึงให้น้องคนนั้นจะมีเหตุผลและรายละเอียดทั้งหมดบอกอยู่
อ่ะก็กราบสวัสดีครับอ่ะวันนี้ก็เป็นวันขึ้นฮอใช่ไหมอันนี้คือภารกิจก็ภารกิจลุล่วง
ไอ้เหี้ยยัง
อ่ะภารกิจก็ลุล่วงไปแล้วก็มีคนคนนึงเป็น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 ใครก็ไม่รู้อ่ะเอออ่ะน้องอายุน้อยอยู่แหละเออ
มาสองนาทีปะ
น้องมันถามว่าเออน้องมันบอกว่าพี่อ่าพี่เอาบ้านผมไหมผมผมจะยกบ้านให้พี่แล้วก็บอกว่าจะยกให้ทำไมบอกว่าให้พี่ทำคลิปไง เนี่ยมันก็คือไอ้ตัวเนี้ยแหละเนี่ยน้องบอกให้พี่ให้ทำผมผมก็เลยบอกว่ามึงงั้นไม่เป็นไร เออบอกแล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะให้เหรียญโดยถามน้องๆแล้วแต่ไอ้ทายอะมันไม่รู้พอมันรู้ปุ๊บมันก็บ่นผมใหญ่เลย
ไปดิสองนาทีแล้วอ่ะไปดิ
พอพอมันรู้ปุ๊บมันก็บ่นผมใหญ่เลยว่าทำไปให้ทำไมคนนอกแคนเนี่ยเออแบบเห็นใจแต่คนนอกแคนเออคนในแคนไม่สนใจอะไรเงี้ยเออ ก็ ก็เลยคุยไปคุยมาก็เลยโอเคตกลง ตามนั้น เออแบบบอกพี่ให้ไปแล้วไม่เป็นไรหรอกเออถือว่าทำบุญไปเออช่วยมัน อ่าก็แบบรางวัลคนดีไงเออ
แหมวิ่งหน้าตั้งละเอียดเป็ด
ก็เลยตัดสินใจที่จะให้ให้เขาไป ให้ให้น้องน้องน้องคนนั้นไปเหรียญหนึ่งเออแล้วก็ตอนนี้ก็ต้นเหรียญหนึ่ง
แล้ววิ่งหน้าตั้งแล้ว
ส้มเหรียญหนึ่งแล้วก็อ่าขุนแผนเหรียญหนึ่ง อ่ะ ก็ประมาณนี้
แน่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 ถ่ายรูป
เออมันมีคนนึงอ่ะที่มันใช้บ้องยิงอ่ะยิงคนบินอ่ะโคตรแม่นอ่ะไอ้ไทยลองบินเห็นลองเอาบ้องยิงว่าจะแม่นมั้ย
เฮ้ยไม่เอา เป้าเป้านิ่งนะเป้านิ่ง
ไอ้เหี้ยต้นไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงไม่ได้เหรียญ
ไอ้ต้นเดี๋ยวมึงไม่ได้เหรียญนะ มึงบอกไอ้ต้นนี้มันอยู่ไหนอ่ะไอ้ต้นมึงลงมาดิมันไม่ได้เหรียญนั่นน่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อดได้เหรียญมึนมึนอีกอะ
เชี่ยกูอื้อหือ
มึนอีกอะตั้งตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วเดี๋ยวกูขี่ฮอตามไป
สุดจะทน
อยู่ในวงอ่ะไม่เป็นไร
เอา
อ๋อเดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้เหรียญนะ
เอาเดี๋ยวเฮียนั่นไม่ได้เหรียญนั่นน่ะมึนมึนมึนเอา
เอาเอา เอา
ได้ได้ได้ ได้อยู่อยู่ในวงน่าจะได้อยู่นะ
ไม่ได้มันโหลดมันโหลดใหม่มันโหลดใหม่
อย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยง
มันโหลดใหม่
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง เฮ้ยอย่าแตก
เฮ้ย
น่า แตกสอง
อ๋อไม่มีใครมีเหรียญ
โหพี่มีเหรียญเหรียญกล้าหาญ
กิน
อ้าว
เอ็มวี
การ
พี
เอ็ม วี พี กะใคร เอ็ม วี พี วะ
ว้าว
ฮ่าเหี้ยเอ็ม
เอ็ม วีพี
วี พี พ่อไง เอ็ม วี พี ไอไอบอสชุบกูก่อนอย่ากูไม่อยากตายตอนจบ
ไหนอะ ชุบมาดิ
ตายตอนจบอีกแล้วเหรอ
พี่ไม่ได้พี่เบนซ์เพราะตี้พี่มันเล่น
กูตายตอนจบทุกทีเลยเนี่ยไอ้
เอาพระเอกไงพระเอกต้องตายตอนจบ
เออพระเอกต้องตายตอนจบ
พระเอกต้องตายตอนจบเดี๋ยวช่วยซ้ำเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งวิปุ๊บก็ซ้ำเลย
กูค้างอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี
ออกเข้าใหม่ก่อน
อะไรอะตายอะไรน่ะ
ออกเข้าใหม่ก่อนตายแล้วเหรอ
เร็วดิเร็วดิ
เอา โอ้กูตายอีกอ่ะ
เดี๋ยวบอสก็จะตายแล้ว
โอ้ย
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยแล้วกูไม่มีที่นอนด้วยเนี่ยโอ้จบแล้ว
จบแล้ว
จบยังเนี่ย
จบแล้ว
จะจบ
แล้วแคมป์ใครวะเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหป้อมเอเคบานเลยสัตว์นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันเซ็นเซอร์อะไรกันเนี่ย
แต่ไม่ได้เหตุไง
โหรอบทิศทางเลย เหี้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
ไอ้ยังไม่ได้ถ่ายรูป
อ่ะก็ผมจะเล่าให้ฟังนะว่าทำไมน้องคนนั้นถึงได้เหรียญก็มีอยู่มีอยู่วันหนึ่งผมลงเซิร์ฟปุ๊บ แล้วมีน้องคนนั้นนะทักมาทักมาหาผมนี่แหละเจอผมไงในเซิร์ฟก็เลยทักมาบอกว่าอ่าพี่เบนซ์ครับเอาบ้านไหมครับพี่เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟอ้าวบอกว่าอ้าวแต่น้องเขาเพิ่งลงนะอ้าวทำไมย้ายเซิร์ฟล่ะ โอ้ผมอยากเห็นพี่เบนซ์เอาของผมไปทำทำคลิปเออแบบพูดแบบผมอยากผมอยากเห็นพี่เบนซ์เอาของผมไปทำคลิปบ้านผมไม่เป็นไรหรอกเออพี่เบนซ์จะได้มีของเอาไปทำคลิปผมอยากดูคลิปพี่พี่จะได้มีของทำคลิปเออพี่จะได้มีปืนไปยิงกับคนอื่นผมอยากดูคลิปพี่ แล้วเองเล่นกี่คนเองเล่นสองคนเอ้าเองเก็บไว้เล่นดีกว่าเออบ้านเองอะเองเก็บไว้เล่นดีกว่าเออเองเก็บไปเล่นเถอะเออพี่บ้านบ้านพี่มีของอยู่แล้วเออแต่คือของผมครบทุกอย่างหมดเลยนะคือต้นเกมของผมครบหมดเลยผมลงกันทุกเออผมลงกันครบครบแคนอะเออเกือบครบเออไม่ถึงกับครบหรอกก็ของผมครบหมดแล้วแต่น้องอะมันเพิ่งลงที่หลังแต่มันก็มีแบบพวกแบบสปริงพวกอะไรเนี่ยมันก็จะให้ผมอะเออแล้วมันก็บอกว่าให้ผมไปช่วยฟาร์มไหมให้ผมไปอะไรไหมผมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือมันเป็นเด็กดีอะเออก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นนะเองทักทักเพจพี่มามันก็ทักเพจผมมาทักเพจผมมาปุ๊บน้องอะน้องมันก็ทักเพจผมมาทักเพจมาปุ๊บผมก็บอกว่าเอาเหรียญไหมเดี๋ยวให้เออเอาเหรียญไหมเดี๋ยวให้ เออออกบอกไม่ต้องบอกโอ้แต่ผมไม่ได้ลงเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้ลงเลือดแล้วนะผมไม่ผมเลิกเล่นเลือดแล้วนะผมไม่ลงแล้วนะผมไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยพี่ให้เหรียญผมทำไมอะไรเงี้ยเออน้องมันก็สงสัยไงบอกเออเดี๋ยวถ้าพี่ได้เหรียญเดี๋ยวพี่ทักไปแล้วกันอะไรแบบนี้ผมก็บอกไว้ถ้าพี่ได้เหรียญเดี๋ยวพี่ทักไปเออแล้ววันที่แบบได้เหรียญปุ๊บแล้วก็คล้องเหรียญได้แล้วก็ไล่เหรียญออกหมดแล้วก็เลยทักน้องมันไปแบบว่าน้องมันเป็นคนดีไงมันก็คุยกับน้องมันไงคือมันเป็นคนที่เสียสละนะเสียสละที่มันอะสมมติว่าผมให้ให้เหรียญใช่ไหมให้เหรียญมันอะเออแล้วมันมีน้องอะมันเสียสละให้น้องมันอะให้น้องมันไม่ได้เหรียญอะแล้วมันเป็นคนเอาเหรียญอะคือแบบ ซาบซึ้งอะคือผมซาบซึ้งอะเออคือมันเป็นคนเอาเหรียญอะแล้วแล้วมันไม่ให้เหรียญน้องมันอะซาบซึ้งเลยผมซาบซึ้งในหัวใจเลยซาบซึ้งในซวงเลยเออ นั่นแหละน้องแต่น้องเป็นเด็กดีน้องเป็นเด็กดีเออมันก็แบบว่า มันดีใจอ่ะคุณเอาคุณคิดดู คนที่ไม่เคยได้เหรียญเลยเออแล้วแบบนิสัยดีเออแบบเป็นเด็กดีอ่ะคือแบบผมแบบพี่ต้องการอะไรพี่บอกผมนะพี่อยากได้อะไรแต่ทั้งๆที่ผมมีครบหมดแล้วนะแต่คือแบบเสียสละเพื่อที่อยากดูดูผมทำคลิปอ่ะผมให้เลย ผมใจอยู่แล้วผมสุดยอดอยู่แล้วเออผมให้เลยผมบอกเลยผมให้ให้ก็คือให้แล้วไอ้พวกนั้นหัวเราะหัวเราะกันหัวหัวเราะกันคิกคักคิกคักเลยคนในแคนผมอะพี่เบนซ์พี่เบนซ์ก็อืม สุดเกินบ้าเกินจะให้ให้ให้คนนอกแคนอะไรเงี้ยเออแบบแบบหัวเราะกันพอวันพอวันจริงๆพอผมจะให้ไอ้เหี้ยเอ้ยมีมีเรื่องอะดิมีประเด็นอะดิมันก็ไอ้นี่กันอะดิแบบว่า พี่แทนที่จะให้คนในแคนมากกว่านะไม่ให้คนอื่นอะไรเงี้ยพอผมพูดผมเล่าอะไรไปสักพักหนึ่งมันก็เริ่มอ่อนใจอ่อนยังไงแล้วมันก็เออเออก็ได้พี่ก็ได้อะไรเงี้ยก็ผมก็ขอโทษพวกมันไงแบบว่าเออที่ก็บอกก็ถามความเห็นแล้วนะแต่มันบอกว่ามันคิดว่าผมมาพูดเล่นแต่ผมว่าไม่เคยพูดเล่นหรอกผมบอกผมเอาจริงเออผมจะให้ก็คือให้ เออ ผมก็ให้ก็ให้จริงๆ แล้วพอพอวันที่มันให้ให้น้องได้เหรียญแล้วนะ เออ มันก็ดีใจกัน มันก็แบบว่า เออ มันก็ คือเหมือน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 แบบว่าเหมือนแบบว่าเผื่อแผ่ไง คือครั้งหนึ่งอ่ะผมเคยคิดเนี่ยคิดถึงตัวเองไง คุณเคยคิดถึงตัวเองไหมแบบว่าคนที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี้ยสมมติว่าคุณเล่นแรกๆเนี้ยคุณแบบ ไม่เคยได้เหรียญเลยนะ เออ อาจจะเคยได้เหรียญนะ ผมเคยได้เหรียญเลยนะ ลงมาแบบครั้งแรกผมก็เคยได้เหรียญเลยเพราะผมลงมา สามสี่คนไง แล้วผมเล่นเซิร์ฟจันดับผมก็ได้เหรียญเลย เออ แต่ว่า คือแบบน้องที่แบบเล่นคนเดียวเล่นสองคนเงี้ยไม่เคยได้เหรียญไง แล้วมันปรับใหม่มันขึ้นฮออยากรู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออ แบบมันดีใจไง มันซาบซึ้งไง เออ ถึงตัวเองไม่ได้แบบไม่ได้เล่นแต่แบบ คือแบบ เออ ผมก็ตอบแทนในความดีที่แบบว่าเขา เออ ความดีไง ผมเห็นเห็นเห็นความดีตัวน้องไง เออ และอายุยังน้อยอยู่ด้วย ผมก็เลยให้ไปเลย คือให้เหมือนเหมือนให้ตั๋วให้ให้ตั๋วขึ้นเครื่องบินอ่ะ เออ ให้ตั๋วขึ้นเครื่องบินกับน้องไง เออ ก็ ก็จบไปนะกับเซิร์ฟนี้ เออ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมไปดูคลิปใหม่
ทำไม่ได้ตอนเนี้ย เอ้ยกำลังทำอยู่อ่ะ
ทำแบบที่ผมทำอะ ทำเหินเอาไปข้าง
กูก็อยากจะทำให้มึงหรอกไอ้เหี้ยมึงดูพื้นที่มันไม่มีจะเล่นอยู่แล้วเนี่ย
หน้าประตู หน้าประตู ทำตรงหน้าประตูอ่ะหน้าประตูข้างนอกอ่ะ
มันติดเตาลื้อออกนะ เฮ้ยมันแปะแล้วมันแปะแล้วแปะแล้วมันแปะบิวแล้วถึงบิวแล้วไอ้เหี้ยหลบดิ
หน้าประตูไง